มหกรรมเครื่องเล่นสวนสนุกนานาชาติและเทศกาลอาหารของดีสัตหีบณแยกเจสัตหีบชลบุรีอ๋อ ขอเชิญเที่ยวงานนะคะตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายน ถึง 8 กรกฎาคมเริ่มจากวันนี้คือวันศุกร์นะคะถึงวันที่ 8 นะคะ เป็นมหกรรมนะคะ วันที่ 28 ก็จะมีขิมเบญชาเบญญา วันที่ 30 พลอยพุ่มพวงวันที่ 6 โบตันชนิการวันที่ 8 ใหม่พัชรีนะคะชั่วโมงตีสตริงนะคะ นี่นะคะอ๋อจะมีงานนะคะ ค่ะเป็นมหกรรมของเล่นนะคะเอาใจเด็กๆนะคะตรงแยกเจนะคะอำเภอสัตหีบนะคะก็ไม่เห็นแบบนี้มานานหลายปีแล้วนะคะใครที่อยู่สัตหีบอยู่แถวนี้นะคะก็พาลูกๆเด็กๆนะคะมาเล่นนะคะมาช้อปปิ้งได้นะคะและที่สำคัญนะคะก็ได้เพลิดเพลินนะคะกับหลายสิ่งหลายอย่างมากมายนะคะเด็กๆคงชอบนะคะแล้วก็วันนี้วันศุกร์นะคะวันแรกพรุ่งนี้ก็เสาร์อาทิตย์นะคะ มาดูมาเล่นกันได้ค่ะ ค่ะแล้วก็แนะนำมาช่วงเย็นๆนะคะอากาศไม่ร้อนนะคะช่วงกลางวันนะคะอากาศร้อนอบอ้าวนะคะ นี่เลยมาขับรถเล่นนะคะเด็กๆชอบแน่นอนนะคะ เครื่องเล่นแบบนี้นะคะเด็กๆมาเห็นเข้านะคะผู้ปกครองก็ต้องนั่งสถานเดียวค่ะนั่งเฝ้านะคะเพราะเด็กจะนั่งกันยังไงก็ไม่ยอมนะคะ แต่ก็เป็นการทำให้เขามีความสุขนะคะ ผู้ปกครองก็ต้องยอมนะคะยอมนั่งคอยนั่งรอนะให้ลูกเล่นๆนะคะเพราะว่าผู้ปกครองผู้ใหญ่นะเล่นไม่ได้นะคะแล้วก็เวียนหัวด้วยนะคะยิ่งอายุมากแล้วนะคะมึนนะคะรับประกันได้เลยว่ามึนและเวียนหัวแน่นอนนะคะก็ให้เด็กๆเล่นไปค่ะ <laughs> ในส่วนของรถไฟนะคะบอกได้เลยสีสันดีอยู่แต่เก่าไปนิดนึงนะคะบางตัวก็ลอกแล้วนะคะก็ต้องระวังนะคะ แล้วก็เครื่องเล่นแบบหวาดเสียวอย่างนี้นะคะโหบอกได้เลยนะคะ เด็กเท่านั้นนะคะที่จะเล่นได้ผู้ใหญ่อ้วกแตกแน่นอนนะคะขอบอกค่ะนักเรียนนะคะชอบนะคะ พามาเลยนะคะ เพิ่มความหวาดเสียวนะคะไม่ต้องไปนะคะสวนค่ะแล้วก็มีนะคะเด็กๆมาตกปลากันจริง ๆนะคะ ไม่ใช่ตกปลาของเล่นนะคะ มีทั้งปลาตัวเล็กปลาตัวใหญ่นะคะ นั่งตกกันเพลินแน่นอนค่ะนี่ค่ะ คือวันนี้วันแรกนะเขากำลังเตรียมกันอยู่นะคะ คนยังไม่เยอะนะคะ ยังไม่รู้มากนะคะ ก็ทำคลิปขึ้นมานะคะ ให้คนสัตหีบนะคะและคนทั่วๆไปที่แวะมาทางนี้นะคะ ตรงแยกเจนะคะ ก่อนที่จะไประยองแล้วไปสัตหีบนะคะ ก็แวะมาชมมาดูกันได้นะคะงานมหกรรมนี้นะคะ ก็จะมีนะคะของกินนะคะด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ มีทั้งของกินของเล่น มียิงปืนต่างๆเยอะแยะมากมายเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะและวันนี้ก็เพิ่งเป็นเย็นวันแรกนะคะที่เพิ่งเริ่มงานนะคะ ก็เลยดูเงียบๆนะคนยังน้อยอยู่นะคะ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะคะรับรองได้คนเดินกันขวักไขว่แน่นอนเลยค่ะ อ๋อแล้วจะบอกว่านะคะมีนะคะลิเกด้วยนะคะ ซึ่งหายากมากนะคะ ไม่ค่อยมีมาแล้วนะนานมาแล้วนะไม่เคยเห็นมานานมากแล้วนะคะ งานลิเกนะคะ มาให้ดูกันด้วยนะคะ น่าจะเป็นช่วงค่ำๆนะคะ ใครที่นะคะ อยากจะพาเด็กๆไปดูนะคะ ไปชมของจริงว่าเป็นยังไงนะคะ ซึ่งเป็นศิลปวัฒนธรรมนะคะ ที่ไม่ค่อยมีให้เห็นกันมากนักในแถวบ้านเรานะคะ ลองไปดูกันได้นะคะ เวทีเขาอลังการมากเลยสวยงามนะคะ ทั้งเพลงนะคะ ทั้งเบียร์นะคะ สาวเชียร์เบียร์นะคะหน้าตาน่ารักนะคะ ที่นั่งนะคะ เพียบนะคะ ตอนค่ำๆนะคะ แวะไปได้เลยนะคะ บอกได้เลยนะคะ หนุ่มๆนะคะ ไปนั่งทานเบียร์นะคะ ฟังเพลงเพราะๆนะคะ เขาก็มีเพลงบรรเลงไว้ให้นะคะ ก็มีหลากหลายสไตล์นะคะ แล้วแต่ว่าจะชื่นชอบนะคะ เพราะว่าช่วงเย็นนะคะ ช่วงค่ำของแถวแยกเจนะคะ อากาศดีมากนะคะ ลมพัดเย็นสบายนะคะ ลองไปดูกันได้นะคะ เราก็ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอมาให้เห็นกันนะคะ แบบจริงๆ จังๆ ถึงๆกันเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการสนับสนุนนะคะ กิจการต่างๆ ในท้องถิ่นนะคะ มหกรรมนะคะ งานทุกงานนะคะ เราก็สนับสนุนให้คนนะคะ ไปร่วมกัน โซนนี้นะคะเด็กๆนะคะ ชอบมากนะคะ พ่อแม่นะคะก็ต้องพามานะเพราะมีของเล่นเยอะมากนะคะ ก็เป็นกิจกรรมนะครอบครัวนะคะ เด็กๆนะคะ มีเยอะจริงๆนะคะ เท่าที่เห็นนะคะ ดูกันเพลินๆกันไปเลยค่ะนะแล้วก็มาเจอนะคะ ทีมนะคะ เพื่อนๆนะคะ ของหนูไพสวัสดีค่ะกันใหญ่เลยนะคะ เล่นกันนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะนั่นนะสนุกสนานกันเลยนะคะ สามสาวนะคะ มาค่ะ เด็กๆเขาเล่นปาโป่งนะคะ จะเอาตุ๊กตากันนะคะ น้องแองจี้นะคะ จะได้ตุ๊กตาในงานนี้นะคะ ดูสิคะ มันสนุกสนานนะคะ เอาจนได้นะคะ เพื่อนๆของหนูไพนะคะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เดินชมเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ มีกิจกรรมนะคะ เตรียมเงินมาด้วยนะคะ เงินสดนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมี QR code ให้สแกนด้วยนะคะ หลายอย่างเลยนะคะ ไปดูกันค่ะเพลินๆค่ะ ค่ะก็เอาเป็นว่านะคะ เอาใจทั้งเด็กเล็กเด็กโตผู้ใหญ่ผู้ปกครองนะคะ และก็ผู้ใหญ่หลายๆคนก็มาย้อนวัยได้นะคะ ยิงปืนนะคะ สนุกสนานนะคะ มาเป็นตัวอย่างนะให้กับลูกๆหลานๆดูในสมัยนี้กันนะคะ อย่าเชื่อเลยว่าเด็กๆหลายคนก็ไม่เคยทำกิจกรรมแบบนี้นะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่เองนะคะ ก็ อยากจะย้อนวัยอยากจะสนุกสนานนะนึกถึงเมื่อ วันวานนะคะ โดยเฉพาะยุค 90 นะคะ เด็กยุค 90 หรือว่าคนยุค 90 นะคะ ก็จะเจอนะคะ กับกิจกรรมพวกนี้เยอะมาก เดินแล้วเพลินตานะคะ ละลานตาไปหมดนะคะ สีสันนะคะ สดใสเต็มไปหมดเลยค่ะ ค่ะพอเลยกิจกรรมนะคะ จุดของเล่นนะคะต่างๆ ก็จะเป็นของกินนะคะ ขนมจีนนะคะโอ้ร้านนี้ใหญ่มากเลยนะคะ มีฝรั่งมาเดินเล่นกันเพียบเลยนะคะ แล้วก็มีหมูสะเต๊ะนะคะสามย่านนะคะ มาเลยนะคะ ออกรายการทีวีหลายช่องเลยนะคะ น่าจะอร่อยนะคะมาลองดูกันได้เลยนะคะ แล้วก็อย่างอื่นๆอีกหลายๆอย่างเลยนะคะ นี่นะคะ ชมกันเพลินๆนะคะ เดินไปกินไปมีของกินด้วยมีของซื้อเยอะแยะมากมายนะคะ เกาลัดนะคะ นี่ค่ะ ก็พยายามเชื้อเชิญนะให้ชิมหน่อยขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะว่าจะไม่เอาละเอาเห็นขยอแล้วเกินเอาซะหน่อยนึงค่ะ นั่นไปนะคะ เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดู ทะลุตรงโน้นนะคะ เป็นของเล่นนะคะ ก็จะจบคลิปนี้แล้วนะคะ ค่ะ และนี่ก็เดินจนรอบนะคะ วนตั้งแต่ด้านหน้านะคะ มาด้านหลังแล้วนะคะ แล้วก็เข้ามาในซอยนะคะ ซึ่งก็ทะลุนะคะออกมาตรงโซนที่อยู่ด้านหน้าสุดนะคะ ที่ใกล้ ที่จอดรถแล้วก็ฝั่งถนนนะคะ ก็จะเป็นโซนนี้นะคะ ก็เป็นอันจบนะคะ วนหนึ่งรอบนะคะ